สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็หลายวันแล้วนะคะป้าเพชรซี่ก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็ตั้งแต่ เกิดเหตุการณ์ที่ว่ามีหมามา อ่ามากัดเป็ดเรานะคะ ก็แฟนทางบ้านก็ถามมาหลายท่านนะคะว่าสรุปแล้วเจอเจอหมาตัวนั้นไหมนะคะป้าเพชรซี่ก็หลังจากที่ถ่ายคลิปนั้นไปนะคะ ก็ ก็เสียใจเนาะเสียใจแล้วก็สงสารนะคะ สงสารว่าทำไมเราไม่ได้ยินเสียงร้อง เพราะว่าถ้าได้ยินเสียงร้องจะดึกแค่ไหนป้าเพชรซี่ก็ลงมานะคะ แต่วันนั้นกลับเงียบ คือมันเป็นอะไรที่แปลกมากค่ะวันนั้นน่ะ ไม่มีใครได้ยินเลยอ่ะ แล้วเผอิญวันนั้นก็ดันปิดกระจกกันหมดนะคะ ปกติจะไม่ค่อยปิดกันนะคะ อย่างข้างบนอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยปิดนะคะ วันนั้นไม่รู้เป็นอะไรนะคะ กลายเป็นไม่ได้ยินเลย ถ้าได้ยินนะคะ ขนาดฝนตกแรงๆ ถ้าได้ยินเสียงป้าเพชรซี่ลงมาดูนะคะ ป้าเพชรซี่ไม่กลัวนะคะ ไม่สนใจด้วยนะคะ ขอเราจะดูแลไอ้ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ นั่นคือนิสัยป้าเพชรซี่นะคะ ก็หลังจากนั้นเราก็ไล่กล้อง ป้าเพชรซี่ก็ไล่กล้องเราก็เห็นตัวหมา ใช่ไหมคะ ตัวตัวที่อ่าคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ก็จะเห็น จะเห็นแล้วนี้ป้าเพชรซี่ก็แคปแคปแบบหลายมุมมากเลยค่ะ ป้าเพชรซี่ก็ขับ ขับทั้งรถยนต์นะคะ คือให้ลุงคิดอะขับรถยนต์พาไปทั้งมอเตอร์ไซค์นะคะ ไล่ถามหมดเลยค่ะ ไล่ถามบ้านพี่ ไล่ถามแบบทุกบ้านเลย บ้านเจ๊ดูบ้านใครก็ช่างอะที่อยู่ละแวกนี้แต่หมาน่ะ คือป้าเพชรซี่ก็คือเอ่อมันมีมันมีเขาเรียกเป็นตาข่ายเนาะ มันจะขวางไว้อย่างเงี้ยค่ะ ปกติถ้าหมามาจากฝั่งนั้นนะคะ มันก็จะวิ่งกลับไปอย่างนั้น คือหมาเวลามันอิ่มอะ เวลามันอิ่มมันก็จะวิ่งกลับบ้านมัน นี่คือมันเป็นสัญชาตญาณของหมานะคะ แล้วแม่ป้าเพชรซี่เห็น คือเห็นตัวมันนอนนอนเฝ้าเป็ดอยู่ หูมันจะตกตก หางมันจะยกนะคะ ตัวมันจะออกน้ำตาลขาวนะคะ น้ำตาลอะน้ำตาลออกแดงๆ ทีนี้เราก็ นี่หมามันวิ่งไปตรงนี้ใช่ไหมคะ มันวิ่งกลับบ้านมัน เราก็รู้แล้วว่าว่ามันต้องอยู่ทางโซนนั้น ทีนี้ก็ไปถามเจ๊ดู มันก็ไปไล่กัดไก่เจ๊ดูด้วย เจ๊ดูก็ไล่มันไป เจ๊ดูก็บอกว่ามันมาจากฝั่งนั้น เราก็ไปไปถามอยู่ประมาณ สามสี่ บ้านค่ะ เราก็ไปดูบ้านอีกหลังนึง หมา คือหมาเขาตัวตัวตัวแดง ตัวน้ำตาล แต่จะไม่เหมือนในกล้องไงคะ เพราะเรามีกล้องใช่ไหมคะ เราก็ไล่ดูเจ๊ดูก็ให้เปิดดูว่าเจ๊ดูก็มีสามตัว เป็นสีดำสองตัว แล้วก็เป็นสีน้ำตาลตัวหนึ่ง แต่ไม่เหมือนอย่างในในกล้องที่เรานั่นได้ ก็ ก็คือโอ้โหหมาแบบเราดูเกือบสามสิบตัวค่ะ แต่มีอยู่ตัวหนึ่งค่ะ มีอยู่ตัวหนึ่ง แบบเหมือนในกล้องเลยนะคะ อยู่บ้านหลัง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 ตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าอุ้ยหมาเขาก็เหมือนปกติละค่ะ หมาดีนะคะ หมาดีแล้วก็หมาน่ารักแบบไม่ไปไหนอยู่บ้าน มันเป็นเรื่องปกตินะคะ มันเป็นเรื่องของปกติของมนุษย์ ป้าเพชรซี่ต้องพูดคำนี้นะคะ น้อยคนที่เขาจะมีความรับผิดชอบ น้อยคนก็คงไม่มาโทษว่าหมาเขาไปทำร้ายหมาคนอื่นหรอก ตอนแรกป้าเพชรซี่จะไปแจ้งความเลยนะคะเนี่ย ทีนี้ลุงคิดก็ขอไว้แม่ป้าเพชรซี่ก็ขอไว้ว่าอย่าอย่ามาทำเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ป้าเพชรซี่ไม่รู้จะพูดยังไง มันไม่ใหญ่ไม่ได้ป้าเพชรซี่ไม่อยากได้ตังค์บอกตรงเลยนะคะตังค์เราอะพอมีนะคะแล้วก็สอง ป้าเพชรซี่แค่อยากให้เขาดูแลหมาเขาได้ไหมป้าเพชรซี่พูดต่อหน้าเขาเลยนะคะ ว่าคุณจะเลี้ยงเป็นร้อยเราก็ไม่ว่าเพราะเขาเลี้ยงอยู่สามสี่ตัว คุณจะเลี้ยงเป็นร้อยเพราะมันดูสามสิบตัวมีอยู่ตัวนั้นตัวเดียว แล้วมันนอนอืดแล้วเขาบอกว่าพอป้าเพชรซี่ไปเนี่ยประมาณห้าโมงกว่ามันนอนอืดมันมีอยู่ตัวเดียวสองตัวของเขาก็มาทักเรา ตัวที่คล้ายๆมันนะคะมีตัวนี้นอนพุงโต อืด เจ้าของเรียกยังไงเนี่ยมันยังไม่กินข้าวเลยมันมันมันไม่นั่นน่ะเราให้อ่าเราเราเรามานอนเฝ้าคนป่วยอะไรของเขาก็พูดไปนะคะ ทีเนี้ย คือป้าเพชรซี่ก็คือเรารู้อ่ะคือในกล้องเราอ่ะเราเห็นในกล้องเราก็รู้เลยเราก็ชี้ใส่อ่าให้ให้คุณคิดแล้วก็ให้ติ๊กเนี่ยไปดูเนี่ยตัวเนี้ยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็พูดป้าเพชรซี่ก็บอกแบบนี้คุณคิดไปดูก็บอกว่าใช่ถ่ายภาพมาให้แม่ดูก็บอกว่าใช่ตัวนี้นะคะเพราะว่าบางตัวน่ะหางมันใช่แต่หูมันไม่ใช่คือตัวนั้นน่ะหูมันจะตกแล้วมันมีอยู่ตัวเดียวที่แบบตรงทุกอย่างเลยตามกล้องเราหางจะยกบางตัวก็คือแบบหูตกแต่หางมันลง เข้าใจไหมคะหมาหมาอย่างโซดาเนี่ยหางก็จะปิดก้นปิดอ่าปิดแบบว่าก้นเขาอะ รูก้นป้าพี่ซึ่งพูดอย่างนี้นะคะมันจะปิด แต่อีในกล้องเนี่ยคือหางมันยกมันจะเปิดกล้องคุณจะเห็นคุณจะเห็นรูก้นมันแต่โซดาคุณจะไม่เห็นเพราะว่าหางมันจะปิดรูก้นนะคะแต่หมาตัวนี้แบบตามกล้องเลยนะคะแล้วก็เท้าเนี่ยตอนแรกพี่ซี่คิดว่ามันเป็นดำไม่ใช่มันเป็นเท้าออกขาวๆออกขาวๆปากดำๆ ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าโอ๊ยไม่ไปไหนเนี่ยไม่ได้เข้าข้างอ่าหมานะแต่ว่าหมาเนี่ยมันไม่ไปไหนมันอยู่นี่แหละ นู่นนี่นั่น อ่า เราก็เข้าใจนะคะคุณต้องเข้าใจว่าบ้านเขาไม่มีรั้วนะคะคุณไม่รู้หรอกเวลาคุณนอนน่ะ เวลาคุณนอนน่ะเวลาหมาคุณก็คิดมันไปอึไปฉี่ใช่ไหมคะแต่คุณไม่รู้หรอกมันมาแล้วหมาตัวเนี้ยมากัดหมาอ่ามาเอ้ยมากัดไก่ ไก่เจ๊ดูด้วย มันมันคือหมามันเคยกัดทีนี้เจ้าของก็ยื่นเหมือนนั่นคนนั้นนะเขาบอกเนี่ยอยู่กันหลายคนเนี่ยเราไม่ใช่เข้าข้างกันนะแต่ว่าเราอยู่กันหมาเราไม่ไปไหน บ้านเขาไม่มีรั้วนะคะและคุณไม่ได้นอนเฝ้าหมาคุณอย่าลืมนะคะสัญชาตญาณของหมาอย่างอย่างโซดาเนี่ยมันขึ้นไปนอนกับพวกป้ามันไปไหนไม่ได้อยู่แล้วว่ามันอยู่ข้างบนบ้านค่ะแต่หมาอย่างคุณไม่มีรั้วเขาไม่มีรั้วบ้านนะคะมันไปไหนก็ได้หมาใช่ไหมคะคุณไม่ได้นอนเฝ้าหมายี่สิบสี่ชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะมนุษย์ไปนอนเฝ้าหมาน่ะมีแต่พวกป้าไปซี่เอาหมาขึ้นไปนอนด้วยอย่างนั้นน่ะโอเคมันไปไหนไม่ได้ใครจะมาโทษว่าเป็นโซดาไม่ได้เพราะโซดานอนนอนกับเราค่ะนอนข้างบนกับเราอย่างนั้นน่ะได้แต่ถ้าในกรณีอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะคุณไม่มีรั้วบ้านเนี่ยหมามันจะไปไหนก็ได้คุณหลับอยู่อ่ะ คุณอย่าบอกนะว่าหลับอยู่คุณก็รู้ว่าหมาไปไหนอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยแม่ป้าก็ขอไว้คุณคิดก็ไม่อยากให้ให้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ก็เหมือนกับว่าอุ๊ยตอนแรกป้าเพชรซี่จะไปแจ้งความเลยนะเพราะเอาหลักฐานไปเลยอะ แต่เขาแม่เขาก็ขอไว้เขาก็บอกว่ามันมันเพื่อนบ้านกันป้าเพชรซี่ก็พูดอยู่คำหนึ่งบอกว่าคุณจะเลี้ยงเป็นร้อยเราก็ไม่ว่าแต่คุณดูแลหมาคุณได้ไหมป้าเพชรซี่ไม่อยากได้ตังค์แต่อยากให้ไอ้เป็ดที่ป้ายังเหลือไอ้สีน้ำตาลอ่ะป้าไม่อยากให้มันกลับมาไม่กลับมาไม่อยากให้มันกลับมามากัดอีกเข้าใจไหมคะความไอ้ที่ตายไปแล้วเราทำใจแล้วป้ากับเพชรซี่ก็ตอมใจไปตั้งสองสามวันนะคะเนี่ย แล้วก็สองคืนนั้นอ่ะหลังจากคืนวันวันกลางวันอ่ะ ที่ที่ตอนเช้าวันนั้นอ่ะเราก็อะไรไปแล้วนะคะทีนี้เรารู้ว่าเป็นหมาเขาอ่ะ แม่บ้านเขาก็พาไปตะเวนหามันก็มีอยู่ตัวนั้นตัวเดียวที่ตามกล้องอะค่ะ ทีนี้ ตอนกลางคืนคืนนั้นป้าเพชรซี่ไม่นอนเลยป้าเพชรซี่คิดอย่างเดียวว่าถ้าหมาไม่มีเจ้าของถ้าหมาจรจัดมันจะกลับมาเพราะมันหิวมันต้องกลับมาอีก มันเป็นปกติถ้าหมาไม่มีเจ้าของแต่ถ้าหมามีเจ้าของ เขาจะผูกมันไว้หรือจะขังมันไว้มันจะไม่มาจริงๆค่ะมันไม่มา พวกป้าเพชรซี่จ้องเลยเพราะว่าจ้องอะไรจ้องจะจับมันไว้และจะให้ดูตามกล้องและถ้าเกิดเป็นหมาที่เราไปดูเราจะไปให้เขาดูเลยเราจะไม่ทำร้ายมันหรอกค่ะ แต่อาจจะมัดมันไว้เพราะว่าเราก็กลัวมันกัดเหมือนกันแต่ไม่มาเพราะหมามีเจ้าของแต่ถ้าหมาจรจัดมันจะมาและหมาตัวนี้แม่ป้าเพชรซี่บอกว่าเดินไปใกล้ มันเหมือนตัวนั้นเลยนอนมองหน้าแล้วมันเหมือนลักษณะเดียวที่อ่าที่แม่ป้าเพชรซี่เห็นที่มันนอนไม่กลัวเพราะหมามันอยู่กับคนมันจะไม่ค่อยกลัวคนแต่ถ้าหมาจรจัดมันจะกลัวคนเพราะไปที่ไหนคนก็จะไล่มันคนก็จะแบบว่า ไล่ให้มันไปที่อื่นมันจะกลัวคนแต่ถ้าหมามีเจ้าของมันจะคุ้นคน และอีตัวนี้เป๊ะเลยนะคะพอเรามีกล้องถ้าเราไม่มีกล้องเราก็ว่าไปอย่างนะคะ ทีนี้วันที่สองก็ไม่มีทีนี้ให้ติ๊กมาเปิดไฟ แล้วทีตอนนี้ก็ให้พี่แดงเอาไม้ไผ่มาตีนั่นคือเรา save อีตัวที่สามตัวที่ป้าเพชรซี่ถ่ายให้ดูที่ว่ายังมีชีวิตอยู่เราจะ save เขาเท่าที่เรา save ได้ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่าเป็นบุญของเขานั่นคือเขาจะยังจะอยู่เราก็จะดูแลเขาให้ดีกว่าเดิมนะคะเราจะคือคือจะมาบอกว่าเราไม่ดูแลไม่ได้นะคะเราเลี้ยงมาตั้งเป็นปีกว่ามันไม่มีอ่ะแฟนทางบ้านมันไม่มีอ่ะถึงกับเข้าไปในกรงแล้วไปกัดทำร้ายอย่างเงี้ยจนตั้งแต่มันเล็กๆเห็นไหมคะ ตั้งแต่มันเล็กๆแล้วหมาพี่เนี่ยมีแต่ตัวเล็กๆค่ะหมาพี่เขาเปิดให้เราดูป้าไปสิไล่ดูทุกบ้านเลยนะคะไม่สนใจอ่ะคือเรามีกล้องเรามีเรามีให้ภาพให้ดูค่ะไล่ดูแต่ถ้าเราไม่มีเราก็เราไม่มี เราไม่มีภาพหรือว่าวิดีโอเราก็จะไปขอดูไม่ได้เพราะเราไม่รู้ลักษณะหมาแต่อันนี้เรารู้ลักษณะหมาไงคะเราก็เลยเราต้องรู้ไงเราก็ต้องไปขอดูขอดูได้ไหมคะเราไปบ้านไหนเขาเออเขาก็ทักดีนะคะแต่เราก็บอกว่าขออ่ามีหมาไหมคะเขาบอกมีค่ะมันอยู่ไหนคะอุ้ยมันไม่กัดค่ะไม่เป็นไรแล้วเรียกมา น้องเขาก็มาค่ะบางตัวก็เป็นน้ำตาลล้วนซึ่งไม่ไม่ตรงกับที่ที่ในกล้องเรามันก็มีอยู่ตัวเดียวที่ตรงนะคะทุกอย่างเลย นะไม่ว่าจะเป็นหางปากนะคะการเอื่อยเฉื่อยการอะไรเนี่ย หูตกมันจะมีนั่นหูมันจะตกมันจะรีบตัวอื่นหางใช่แต่หูไม่ใช่ตัวอื่น ตัวใช่แต่หางกุดอย่างเงี้ยค่ะมันมีตัวเนี้ยที่แบบว่าเป๊ะเลยนะคะแฟนทางบ้าน ก็เห็นแต่ว่าป้าเพชรซี่ตอนแรกจะไปแจ้งความคือตอนแรกจะไม่ยอมเลยแม่ก็ขอไว้ว่าอย่าไปทำให้นั่นเลยยังไงก็เป็นเพื่อนบ้านกัน เราก็ โอ้โหร้องไห้ ร้องไห้จนแบบว่าจนแบบมันเครียดจนแบบ เหมือนเคยเป็นไหมคะเครียดลงกระเพาะแบบท้องเสียอะไรเลยเพราะร้องไห้แล้วทีนี้ลุงคิดพาเขาไปในเมืองวันนั้นก็ไปเห็นรูปปั้นเป็ดก็ไปร้องไห้ ป้าเพชรซี่นี่แบบเป็นอะไรที่ไม่ค่อยอยากเลี้ยงไม่อยากเลี้ยงอะไรเลยที่ไม่กินเนื้อก็เพราะ มีควายตัวหนึ่งค่ะเล่นกับมันมาแล้วแม่เขาขายทำโลงศพให้นะไม่มีตังค์ คือแกไถนาและจับคันไถตายเนี่ย ก็ตรงที่ตรงนี้แหละที่ป้าพี่สร้างบ้านนี่แหละค่ะ มันเป็นเพื่อนป้าซี่เห็นจูงยังไม่เห็นเขาตายต่อหน้าด้วยนะยังไม่กินเนื้อเลยนะถึงทุกวันเนี้ย กลัวเป็นเนื้อมันอย่างเงี้ย แต่อันนี้มาเห็นแบบเนี้ยโหแบบ คือฉีกร่างมันอะ คือเราเลี้ยงมาเราไม่เคยทุบตีมันถึงมันเป็นสัตว์แต่ถ้ามันอยู่กับเราป้าเพชรซี่ก็จะเห็นมันเป็นครอบครัวไงคะ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าสองสามวันมานี่แบบแย่เลย แย่คือร้องไห้ด้วยเสียใจมากจนแบบเหมือนคนมันเครียดมากๆมันลงกระเพาะมันก็เลยทำให้ท้องเสียอะไรด้วยแต่นี่ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นคิดก็ ให้แบบ ป้าเพชรซี่ก็เป็นคิดเนาะก็อธิษฐานให้พ่อแบบ เออแบบ ประโลมใจอะค่ะ ก็นั่นแหละค่ะแฟนทางบ้านถามมาว่าเจอไม่เจอค่ะแต่สรุปก็แม่ก็ขอไว้คุณคิดก็บอกว่า ก็ มันนั่นไปแล้วเราก็ดูแลไอ้ตัวที่ยังอยู่ละกันอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้ระวัง เพราะว่า ถ้าเกิดเราไปทำร้ายหมาเขา ป้าลุงคิดก็ถามว่าป้าเพชรซี่กล้าทำร้ายมันไหมก็ไม่รู้นะคะอารมณ์ตอนนั้นนะคะถ้าถ้าเห็นมันเข้าไปในเล้าเป็ดนะก็ไม่แน่นะ ก็คงต้องมีอ่ะทุบอ่ะแต่ก็คงทุบแบบกลัวๆเพราะก็กลัวมันกัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ไปทำมันถึงตายไหมไม่ทำอยู่แล้วค่ะ แต่พอใจเย็นแบบนี้ ก็คงไม่ทำ แต่ถ้าเวลาตอนนั้นอะถ้าเห็นตอนที่มันกำลังกัดกำลังฉีกถ้าเห็นตอนที่แม่เห็นแม่เห็นนะถ้าเป็นป้าเพชรซี่เห็นนะไม่รู้อะตอนนั้นอะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะอันนี้เราพูดจากไม่ใช่โลกสวยนะพูดจากความรู้สึกเนาะแต่นางบ้านแต่ถ้าตอนนี้คืออารมณ์มันเย็นแล้วมันก็จะ มีความ อะไรนะไตร่ตรองมากขึ้น แต่นะอีตรงที่ถ้าป้าเพชรซี่เห็นมันฉีกต่อหน้า ไม่รู้นะคะก็คงมีอ่ะคงมีฟาดมั่งแหละ นะคะอันนี้จากความรู้สึกจริงๆที่ความเป็นมนุษย์เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ป้าก็ก็ก็มา มาบอกนะคะว่าเจอไหมนะคะก็สรุปเราก็เหมือนกับว่า แม่ก็แม่กับคุณคิดก็คือเหมือนกับ ให้อภัยนะคะ ก็คือตอนนี้ให้อภัย เจ็บปวดไหมเจ็บปวด เหมือนกับ คุณคริสก็บอกว่าพระเยซูบอกว่าเขาตบหน้าข้างหนึ่งและหันให้อีกข้างให้เขาตบไม่ใช่ไม่ความหมายไม่ใช่ว่าหันอีกข้างให้เขาตบนะไอ้คันให้การให้อภัยอีกข้างหนึ่งก็คือการให้อภัยมันเจ็บพอๆกับที่เขาตบข้างแรกเหมือนกับมีคนมาทำเราแล้วมันเจ็บแต่ไอ้ที่เจ็บอีกครั้งหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็คือการให้อภัยมันเจ็บแต่มันจบมันจบก็คือเหมือนเราไม่ต้องไปต่อไซเคิลถ้าป้าเพชรซี่ไปฆ่าหมาเขาเขาก็ต้องโกรธนะคะเขาก็ต้องโกรธเขาก็ต้องรอวันเอาคืนอาจจะมาฆ่าโซดามันก็จะไม่จบเจ็บไหมเจ็บมากสงสารไม่ใช่เลยล่ะแต่ก็ต้องเหมือนที่ลุงคริสบอกเรายอมเจ็บอีกข้างแต่หยุดหยุดวงจรไม่ให้ทำบาปต่อกันอีกต่อไปเนี่ยค่ะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ